กินกลางป่าเขาลำเนาไพรเลยนะจ๊ะ ผาต้อมใจ เกี๊ยวทอด สวยมาก บรรยากาศนักท่องเที่ยว ก่อนกลับก็ถ่ายบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะคะ กับวิวสวยๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าเป็นวันหยุด บรรยากาศก็ดีมากๆ เลยค่ะทุกคน อากาศสดชื่นเย็นสบาย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองแล้วนะคะทุกคน ก็จะมาแวะดื่มกาแฟ แล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน มาชมบรรยากาศที่